ขอเชิญชวนทุกท่านเที่ยวงานศิลปาชีพประทีปไทย otop ก้าวไกลด้วยพระบารมีเทิดพระเกียรติสมเด็จพระพันปีหลวงมาช่วยกันสืบสานรักษาต่อยอดศิลปะหัตถกรรมไทยจากโครงการศิลปาชีพทั่วประเทศอีกทั้งยังได้ช่วยกระจายรายได้เงินทุกบาทคืนสู่ชุมชนที่เมืองทองธานีตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบหก สิงหาคมนี้นะคะ
ร่วมรังสรรค์งานหัตถศิลป์ไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
ขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวชมและเลือกซื้องานศิลปหัตถกรรมไทย ในงานศิลปาชีพประทีปไทย otop ก้าวไกลด้วยพระบารมี โดยท่านจะได้พบกับงานศิลป์ชั้นครู ที่มีความปราณีต สวยงาม หาชมได้ยาก มีให้เลือกชมและเลือกซื้อได้อย่างจุใจ โดยงานจะจัดขึ้นที่เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบหก สิงหาคมนี้ค่ะ
ร่วมรังสรรค์งานหัตถศิลป์ไทยความภาคภูมิใจแห่งแผ่นดินโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาเที่ยวชมงานและอุดหนุนสินค้าจากชุมชน เจ็ดสิบหก จังหวัด ในงานศิลปาชีพประทีปไทย otop ก้าวไกลด้วยพระบารมี ที่ Impact เมืองทองธานี วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบหก สิงหานี้นะคะ นอกจากจะได้เลือกซื้อสินค้าดีๆจากทั่วประเทศ ท่านก็ยังเป็นอีกคนหนึ่งที่จะช่วยอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทย และต่อลมหายใจให้กับผู้ผลิตสินค้าจากชุมชนทั่วประเทศค่ะ
วันที่ แปดถึงสิบหก สิงหาคมนี้นะคะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ มาเที่ยวชมงาน ศิลปาชีพ ประทีปไทย otop ก้าวไกล ด้วยพระบารมี ที่ Impact เมืองทองธานี มาช่วยอุดหนุนคนไทย ใช้ของไทย กินของไทย ใช้ภูมิปัญญาของคนไทย จะได้ภาคภูมิใจในสินค้าของไทย สร้างงานให้กับคนที่เขามีฝีมือ มาทำให้สังคมไทย เศรษฐกิจไทยเข้มแข็งด้วยคนไทยของเราเองนะคะ